ไปให้สุดแล้วหยุดที่ไข่ดาว
Good. I'm the jump master.
ไม่ใช่แรง
Ready. Moving up.
ไอ้เหี้ย
แยกไปหน่อยแยกไปหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
ก็
ไม่เจออะไรเลยเหรอ อ๋อเจอนี่ว่ะ
เจอแต่มันก็อยู่ที่กูหมดแล้ว
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำให้ทีมไม่ได้เปรียบอย่างไงล่ะ ฉัน มันเป็นของฉัน ตลาดผัก
ทำไมมันวิ่งอย่างนั้นวะ
โอ้ยพี่สไลด์หล่นโอ้ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจจะมาเปิดกล่องจริงๆนะ
เอ้า
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆโอ้ยบ้าเลยพี่นี่แบบ แย่จริงๆเลยอ่ะ
ผมมีมายากลให้พี่ดูด้วยล่ะ พี่ดูตอนนี้ดิ
หืม ตัวจริงตัวไหนกันป่ะนะ
คือที่ไหนกัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค
ครับพี่ช่วยหาวิงแมนให้ด้วย
จะเล่นเหรอไม่มีทางคนที่จะเล่นนะคือฉันต่างหากล่ะ
เออเออเจอ พี่
โอ้อะไรคิง ช่วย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 ด้วยช่วยด้วย เยี่ยม
โดนไปดิ ครับมาชุบมาชุบมาชุบได้มาชุบได้พี่
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงผมนี่แหละ ครับพี่รับมานี่ดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้มันชุบเพื่อนพี่ก็ยิง เมื่อกี้มันชุบเพื่อนมันชุบต่อหน้าพี่เลย
Evo shield here, level 3.
เอ๊ะเกมมีแล้วนี่ป่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เราชนะตี้ได้ว่ะสนุก
Say what? We're all inside this ring. Deploying health drone.
ไม่ต้องใช้ตรงนี้มี
Drone here. Come get your fill.
เฮ้ยของเราจะฟูลแล้ว
ไม่ให้เล่น
กูจะเล่น ไม่มีใครจะพูดอย่างนี้ไม่มีใครหรอก
เออ
แต่จำได้กูแค้นไอ้ตรงเนี้ยตอนที่แบบตอนนั้นนะแม่งตกบ่อยมาก หมั่นไส้เลย
เฮีย
รอดักรอดักรอดักตรงนี้รอดักตรงนี้
ไม่ดูไม่ดังแล้ว
ไม่เลยเหรอ ไม่สิ
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ
ไป เธอวิชาแยกร่าง
ยิงเรียกศัตรู เฮ้ยยิงล่อศัตรูมาทางนี้ตัวหนึ่งดิยิงไปเลย
โอชิชโนชิซึ
แบมชุดจะแบม
เบมชิเบม โอชิเซโดชิซึ เฮ้ยพี่มันอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไกลไกลพี่
โอ้ย
มันเห็นหมดแล้ว โคตรหนุกเลย
นุกมากโคตร
ลุกใช่ไหม แล้วก็ลุยกันต่อสิรออะไร พี่มันอยู่ตรงผมตัวนึง
ไหน
ตาย
ตาย
ตายให้หมด
ไม่ต้องเหลือเลยสักตัว
ได้อย่างงี้ดิวะ
ต้องอย่างงี้สิวะ
<laughs> พวกรวกเอ้ย พวกมึงนี่มันไก่อ่อนจริงๆเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
Damage 500แล้วว่ะ
ทำเป็น300อ่ะ
ก็แบบ
ก็ตึงมาก
รู้สึกฟินเนี่ยเอาเกาะทองไหมพี่มีชิวเยอะเลยเอาไหม
ก็พัก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม อ่ะ
พักมาก
เอาเกาะเอานี้ไป
โอเคพี่นั้นพี่เอา
สี่อัน อันใหญ่ไม่ต้องอันใหญ่พี่มี6อัน อันใหญ่พี่มี6อันอย่าเก็บไปก่อนเผื่อไปอันนึงเผื่อไปอันนึงเผื่อไปล้างเร่งรีบอันใหญ่พี่มี6อันอะ คือแบบพี่เก็บไว้เผื่อแบบเพี้ยนด้วยอะ เราเข้าใจใช่ไหมแบบท้ายเกมอะ
อ่ะ
เก็บอะไรไปเลยเก็บอะไรไปเลย
ผมจะกลับไปเอาไอ้นี่ เอาเฟียวันเฮีย
วงมาแล้วไปก่อนรีบมา
โอเคโอเคโอเค
คือตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายยังไงก็ต้องบวกแน่นอนอ่ะ
Here's your birthday present. Body shield here.
เอาอีกไหม
ไอ้เฮีย พี่ไม่เอาเหรอมันจำเป็นนะ
กระเป๋า ไม่พี่มีเก็บพี่มีอันใหญ่6อันไงแล้วยิงอีก180 damage พี่ก็จะขึ้นแล้วไง
อ๋อโอเค
ใช่
ไม่แต่ท้ายเกมมันกะจะให้ของเลเลยอะ
ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป airdrop airdrop
โอ้โห
Thank you very much much much.
Very much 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 นั่นมันของที่โคตรแรงที่ใช้กับเลเซอร์ได้มันที่สุดในโลกเลยนะพี่
รอกูก่อน
ดาว
แว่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  snipe เหรอมึงคิดว่ามึง snipe มาจากไหนฮะ ฮะ ตัก
ฮะ ไม่เป็นไรผมโอเค ส่งตัวปลอมไป
ดาวหนึ่ง
สวยเดี๋ยวผมทำให้
ชาร์จก่อนแป๊บนึงชาร์จก่อนแป๊บนึง เยี่ยม
โอ้
หลัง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 
พี่ถอยลงมาก่อนถอยลงมาถอยลงมาพี่ถอยลงมา นี่กวกมาสิ
ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
เฮ้ยพี่แต่วงมันยุบนะ
ขึ้นมาขึ้นมาสไนมึงกับสไนกูใครจะดีกว่ากันละมา
มันอยู่ด้านบนพี่มันอยู่ด้านบน
มีกระสุนสไนอีกไหม
เออน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บมาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววงก็จะบีบละเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้สไนหรอก บ้าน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  home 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 home
บ้านที่ผมอยู่อะ มาเหรอ
กระสุนที่หมดละ เหลือสองทีมแล้วเหลือสองทีมแล้วเหลือสองทีมแล้ว ก็แตกก็แตก
เฮ้ยพี่
มานี่มานี่ มานี่ด้านบนนี่มาด้านบนนี่
ครับพี่ ไม่เป็นไรพี่ ขอชาร์จกรอบก่อนพี่ มันอยู่ด้านบนนั้นใช่ปะ
ด้านบนด้านบนด้านบน แชมป์ต้องมา
ได้ มาพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปเอง เฮ้ยเอ้ยแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย ครับ อุ้ยอุ้ยชุบเร็วชุบเร็ว บุกเลยแล้วกัน เออ ว้าว
Nice guy I love you guy
เออ
You are the Apex Champions.
เป็นไงล่ะ
โอ้โห ตานี้เป็นตาที่ รู้สึก ปลื้ม
ปลื้ม